ทีนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของพรรคร่วมรัฐบาลกันบ้างนะครับวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนอกจากวันนี้จะเข้ากระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติซึ่งวันนี้เขาประชุมกันครั้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
เห็นว่าคุยกันเรื่องวัคซีน เอช พี วี วัคซีนไข้หวัดใหญ่ต่างๆนานาวันนี้บางช่วงของการให้สัมภาษณ์ครับนักข่าวก็ถามความเห็นของคุณอนุทินว่าเอ๊ะรู้สึกยังไงนี่เดี๋ยวจะเข้ากระทรวงมหาดไทยเลยไหม
อืม มทหนึ่ง
ปรากฏคุณอนุทินหัวเราะฮะ
ฮะ
บอกว่ายังไม่ไปต้องไปทำเนียบรัฐบาลไปเก็บของไงเพราะถ้าเป็นรองนายก
อ๋อ ฮะ
ต้องไปเก็บของก่อน
ครับ
และกราบลาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็นอกจากนี้ครับยังมีการยกย่องพลเอกประยุทธ์เป็นปูชนียบุคคลบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานด้วยฮะ
ยังยังยังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำเนียบก่อนไปเก็บของนะครับเดี๋ยวไปกราบลาท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกไหมคะพอจะบอกตอนนี้จะพูดอะไรกับท่านนายกบ้างอะค่ะ
มีความภาคภูมิใจและก็ดีใจที่ได้ทำงานในรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็ท่านก็จะเป็น เป็น ปูชนียบุคคลที่ที่ได้ทำ พวกเราก็ก็คงจะต้องนึกถึงท่านในเรื่อง สิ่ง ดีๆต่างๆที่ท่านได้ทำให้กับประเทศของเรานะครับ
นี่ฮะบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วก็ตอนต้นอย่างที่เราเห็นพอถามเรื่องมหาดไทยก็หัวเราะกลบเกลื่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม <chuckles> บอก บอกยัง ยัง
เออ
ยัง ยังต้องรอโปรดเกล้าลงมาอืม
เนี่ยฮะ ท่านก็บอกว่าต้องไปเก็บของก่อนไปกราบลาพลเอกประยุทธ์นะครับนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังแซวคุณอนุทินด้วยบอกโอ้หลังจากนี้เนี่ยเรียกหมอหนูไม่ได้แล้ว
ฮะ อืม
นะต้องเรียกท่านมทหนึ่ง
เออ
คุณอนุทินก็หัวเราะเป็นคำตอบ พอถามต่ออีกว่าหากไปรับตำแหน่งที่กระทรวงมหาดไทยจะมีนโยบายไหนของภูมิใจไทยที่จะเริ่มเป็นอย่างแรก คุณอนุทินบอกว่าใจเย็นรอให้นายกรัฐมนตรีทูลเกล้ารายชื่อครม.ก่อนไปฟังเสียงครับ
หน่อยไม่ต้องเรียกหมอหนูแล้วป่ะคะ อีกหน่อยเรียกเรียกหมอท่านท่านมท อย่างถ้าไปมหาดไทยมีอันไหนที่จะไปเริ่มนโยบายในส่วนของภูมิใจไทยก่อนนะคะ
ใจเย็นใจเย็นเราต้องรอให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ ได้ทูลเกล้ารายชื่อคณะรัฐมนตรีก่อน นะครับเราไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงท่านหรือว่าไปพูดอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นได้นะ
คนบอกเรียกเรียก หมอหนูไม่ได้ต้องเรียกสิงห์คลองหล่อต้องเป็นสิงห์แล้วเพราะพอคุมมหาดไทยอาจจะต้องกลายเป็นสิงห์นะต้องกลายร่าง
อืม
ส่วนกรณีที่มีข้อกังขาครับคุณสมบัติรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินก็ย้ำว่าส่วนใหญ่เป็นเพียงข้อกล่าวหาคุณสมบัติที่นำรายชื่อเสนอต่อนายกเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าก็ผ่านการตรวจสอบแล้วอีกทั้งเจ้าตัวก็ยังได้รับรองคุณสมบัติของตัวเองในการรับตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญตัวเองก็เชื่อว่าคนที่เสนอชื่อเป็นหนึ่งในครม.นำเสนอด้วยความสามารถทุ่มเทเสียสละและตั้งใจทำงานจึงขอให้มั่นใจครับ
คุณสมบัติทั้งหลายทั้งปวงที่เรา นำเสนอรายชื่อ ให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้นำทูลเกล้าเนี่ยเราเราต้องตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็เจ้าตัวเองก็จะต้องรับรองคุณสมบัติ ของตัวเองนะครับในการที่จะจะ รับตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่า คนที่ ผมได้นำเสนอ ให้ให้เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีเนี่ยผมผมผมนำเสนอด้วยความสามารถด้วยความทุ่มเทความเสียสละ นะครับ ความตั้งใจทำงานของพวกเขา ความเป็นนักบริหาร
นอกจากนี้ครับผู้สื่อข่าวก็ยังถามเหตุการณ์เมื่อวานนี่ที่คุณอนุทินบางคนไปรายงานว่าทำปากคว่ำเนี่ย
อืม
ทำปากเบะปากคว่ำอะไรก็ว่ากันไปบอกว่าเอ๊ะ นะอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยไปตรวจสอบเรื่องการเสียภาษีของคุณชาดาไทเศษเนี่ย ที่พอถามช่วงนี้ไปคุณอนุทินก็เลยทำปากคว่ำแบบนี้เลยวันนี้นักข่าวถามใหม่ ว่าเอ๊ะเมื่อวานที่ตกลงทำปากคว่ำเนี่ยทำทำไมมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าคิดอะไรอยู่
อืม
คุณอนุทินตอบกลับเลยฮะบอกไม่ได้ นะปากคว่ำไม่ขอคุณคุณอนุทินบอกไม่ได้คว่ำปากแต่ปากมันคว่ำอยู่แล้ว
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
บอกว่าเนี่ยเนี่ยปากปกติผมมันก็เชฟนี้แต่ถ้าเกิดเราดูด้านขวามันก็มันก็ไม่ปกตินะมันมันมีการ
อ่า
<laughs> มันมีการดึงกล้ามเนื้อนิดนึง แต่เอาเป็นว่าคุณอนุทินก็บอกไม่มีอะไรปากท่านคว่ำอยู่แล้ว ไม่ได้คว่ำปากแต่ปากคว่ำอยู่แล้ว
อืม อ่ะอันนี้ก็คือทางฝั่งของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย